You're listening to The Standard Podcast, the eye-opening experience for your ears. The Money Case by The Money Coach. Real money, real people, real problems.
The Standard Economic Forum โลกหลังโควิด สิบเก้า ประเทศไทยอยู่ตรงไหนในความปกติใหม่ มิติใหม่ของ Virtual Conference ครั้งแรกของประเทศไทย กับการรวมตัวกว่า สี่สิบ ตัวจริงในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคม พบกับสุภชัยพานิชภักดิ์ สุรเกียรติเสถียรไทย เกษียรเตชะพิระ สุรชาติบำรุงสุข สมเกียรติตั้งกิจวานิช เศรษฐาทวีสิน สมชัยเลิศสุทธิวงศ์ กรจติกวณิช ชัชชาติสิทธิพันธ์ สุปจีสุธรรมพันธ์ ทศพลแบเลเวล อนุพงศ์อัศวโภคิน ณัฐพงศ์คุณากรวงศ์ สุวิทย์เมสินทรีย์ สุรพงษ์สืบวงลี และวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิอีกมากมาย ดำเนินการเสวนาโดย สุทธิชัยหยุ่น พิภูพุ่มแก้วกล้า และผม นครินทร์ วรรณกิจไพบูลย์ งานจัด สาม วันเต็ม เริ่ม ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม จำหน่ายบัตรแล้วผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท อีเวนต์ป๊อป ดอท มี หรือติดตามรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะสแตนดาร์ด ดอท ซี โอ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Money Case by The Money Coach พบกับผม โอม โอมศิริ วีระกุล และโค้ชหนุ่มจักรพงษ์ เมษพันธุ์
เฮ้ย เฮ้ย
เป็นไรครับพี่
ดีด
อ๋อดีดี
มันดีด
เออ
มันอุ้ย
เออ
ไม่ได้อัดพอดแคสต์แล้วชีวิตมันดูยังไงไม่รู้
เออครับ
นะ บวกกับ work from home นานๆ
ครับ
สารภาพจากใจ
อืม
พี่เนี่ยเป็นคนโคตรชอบอยู่บ้าน
ครับพี่
โคตรชอบอยู่บ้าน พอเขาบอกว่าจะปิดหนึ่งเดือน work from home พี่บอกปัดโธ่มันจะไปยากอะไร
เออ
เข้าทางครับผม
ครับผม
ตื่นเช้ามานั่งกินข้าว
อา
เดินเข้าห้องทำงาน เที่ยงออกมากินโอ้โห
อา อา <laughs>
productivity ล้วนๆ productivity ล้วนๆ
อา ครับ
ผ่านไปสิบกว่าวัน
ครับผม
ใครก็ได้ปล่อยกูที
<laughs> ไม่ไหวแล้วพี่
โอ้โห หงุดหงิดมากนะ วันนี้ได้มาอัดพอดแคสต์อีกแล้วก็เลยมีความสุขเหลือเกิน
เออ ครับ
เอาครับโอม
<laughs> ปลดปล่อยครับพี่
นะเราได้บอกผู้ชมผู้ฟังไปแล้วว่ามีเรื่องมีราวดีๆ ทั้งดีและร้ายนะครับ
ครับ
แบ่งปันมาทางเรา
อืม
นะครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวส่งมาอีกแล้ว
ครับ
พี่คาดว่าน่าจะเป็นเรื่องดีๆ
ดี ๆ ครับ แอบอมแบบความน่ารักปนทุกข์
อ่ะเนี่ยอ้าวมีทุกข์ด้วยเหรอ
มีทุกข์ <laughs> เออ
น่ารักแล้วมีทุกข์ด้วยเหรออ้าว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 นะ
น่ารักปนทุกข์ครับใช่ครับ ใช่ครับ อา
มันเรื่องอะไรกันครับเนี่ย
เป็นเคสที่ผมไม่เคยเจอมาก่อน แล้วก็ <chuckles> ไม่คิดว่าจะเจอครับ
ครับผม เอ๊ะมันแนวอะไร
อา ครับพี่ ก็เป็นเรื่องราวของน้องผู้หญิงคนหนึ่งครับ
ครับผม
ก็เขียนจดหมายมาหา Money Coach เนี่ยนะครับ
ฮะ
บอกว่าสวัสดีค่ะโค้ช เออทำไมต้องทำเสียงด้วยเนี่ย
นั่นไง <laughs> โอ้โหพักซีซั่นไปมันเป็นละครมา
เออ ครับ <laughs> เออมีเรื่องอยากปรึกษาเนาะ
ครับผม
เขาบอกว่าต้นเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยครับ เพิ่งตัดสินใจสร้างหนี้
ครับ
ไม่จำเป็นมาหนึ่งก้อน
อืมไปทำอะไรล่ะไม่จำเป็น
เออเป็น
เมื่อกุมภาเหรอไม่นานนี้เอง
กุมภาครับไม่นานไม่นานมานี้นะครับ
เออ
หนี้อันนั้นก็คือจัดฟัน
เฮ้ยมันก็จำเป็นเราอยากจะบางทีมันเป็นเรื่องของบุคลิก
ครับผม
บางทีมันเป็นเรื่องของสุขภาพจริงๆนะ
ตอนอ่านคำนี้ผมก็มองว่าจำเป็น
เออเพราะว่านี่ไงเพราะว่าบางทีฟันบางคนมันไม่เข้าที่เข้าทางการกัดกัน
เออ ใช่เดี๋ยวมันเปลี่ยนเชฟหน้าเปลี่ยนอะไรเงี้ย
เออ
เออยิ้มสวยปิ๊ง
เออที่ดาราเขาพูดกันว่าจัดฟันแล้วหน้าเปลี่ยนนะอืมไม่ได้โมนะไม่ได้โม
เออ ครับ เออ เออครับครับครับพี่
ไปต่อครับ
จัดฟันเนี่ยนะครับ
มันจำเป็น
ใช่ จำเป็นแค่ไหนเพราะราคาจัดฟันเนี่ย ถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท
อื
<coughs> จำเป็นไหมครับ <laughs> เออ
มมันจำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ยทำไมแพงจังอ่ะ
เออ แต่เขาบอกว่าโดยจ่ายไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณเก้าหมื่น
อืม
เนี่ยจ่ายไปแล้ว ตัดผ่าน
จ่ายไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ใช่ จ่ายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเออ
โอ้
แล้วก็แบบตัดผ่านบัตรเครดิตผ่อนเดือนละ เก้าพัน สิบ เดือน
โอ้โห
อะไรเงี้ย ตอนนั้นเขาบอกว่าผ่อนไหวค่ะ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ อะไรเงี้ย เออ แล้วก็ตอนนี้ผ่อนมาได้ สาม เดือนแล้ว
อ่าฮะ
แล้วเดี๋ยวมันต้องมีก้อนอีกครึ่งนึงใช่ไหมพี่ ต้องจ่าย เก้าหมื่นบาท
อือหือ
เออ อะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ย น้องคนนี้เขาทำธุรกิจส่วนตัวแหละ แล้วก็เจอโควิดไงพี่
โอ้โห
ไม่ได้สั่นสะเทือนถึงเงินในกระเป๋าอย่างเดียวครับ
ครับ
สั่นถึงฟันเลยครับ
ถึงช่องปากครับผม
ถึงช่องปากเลย
อือหือ
ใช่ เขาบอกว่า โอ้โห พอแบบเนี่ยโควิดมาธุรกิจส่วนตัวดูจะไปไม่ค่อยรอดเข้าเนื้อมาสองเดือนแล้ว
โอ้โห
กลัวว่าอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะผ่อนไม่ไหว
ครับ
เพราะตอนแรกเนี่ย ไอตอนผ่อนไหวก็เกือบชนเพดานเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วราย
อือหือ
รายรายรับก็ลดลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย เลยมีความคิดว่าอยากจะยกเลิกหนี้ หนี้ก้อนนี้
คือไอ้เก้าหมื่นที่จ่ายไปแล้วเนี่ยอยากจะขอยกเลิก
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อแล้วมันยกกันได้เหรอ
เนี่ย แล้วเขาก็บอกว่าพอโทรไปถามคลินิกที่ทำครับ เขาบอกว่าจริงๆแล้วมันมีส่วนที่ดำเนินการมาแล้วประมาณ สองหมื่นห้าพัน
อ๋อ
ใช่ครับ
เออเพราะว่ามันคงต้องมีถ่ายเอ็กซเรย์มีอะไรต่างพวกนี้เหรอ
อ่า ใช่ ใช่ครับ แล้วก็ถ้าจะคืนให้เนี่ยก็จะคืนส่วนต่างมาแค่ หกหมื่นห้าพัน บาท
ครับ
ทีนี้
อ่าแล้วปัญหาของน้องคือ
ปัญหาคือมันเป็นเรื่องของ feeling พี่
อ๋อ feeling
feeling
เสียดายเงิน
เสียดายเงิน
เสียดายสองหมื่นห้านี้อ๋อ
เสียดายสองหมื่นห้าพัน เออ อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ แบบจะยอมเสียไปฟรีๆ แล้วก็ไม่ต้องมีภาระอีกเลย หรือจะยอมทำต่อโดยมีภาระเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง ในสถานการณ์เศรษฐกิจแบบนี้ ตัดสินใจไม่ถูกเลยมาปรึกษาโค้ช
เออในฐานะที่ผมจบทันตแพทย์มานะครับ
เดี๋ยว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 พี่จบวิศวะไม่ใช่เหรอ
เออ เฮ้ยมันหยุดทำก็ไม่ได้ใช่ป่ะมันต้อง
โอ้โฮมัน เซนซิทิฟ อะ ฟันอะ
เนาะมันก็ต้องจัดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
อันเนี้ยพี่มีสำหรับเคสเนี้ยพี่มีประวัติเรื่องราวพี่มีประวัติเรื่องราวเพราะว่าครั้งแรกที่พี่เห็นข้อความเนี่ยพี่ก็สงสัยว่าทำไมแพงวะ
ครับ ครับพี่ เออ
จัดฟันมันทำไมมันต้องแสนแปด
เนาะพี่
หันไปคุยกับภรรยาซึ่งนั่งดูซีรีส์อยู่
ครับผม
พอก็ถามพอเห็นเขาจัดฟันไอ้แบบใสๆอะไอ้แบบใสๆอะ
อาๆๆครับ
พี่ถามบอกนี่จัดฟันเนี่ยมันแพงขนาดแสนแปดเลยเหรอ
เออ
แฟนพี่ก็บอกก็ปกตินะพี่
เออ
ฮะแสนแปดนี่คือปกติ
ด้วยน้ำเสียงแบบนั้นด้วยเหรอครับ?
เออทำหน้าแบบไม่ยี่หระอะไร แล้วเธอก็หันไปมองดูซีรีส์ของเธอต่อ
<laughs> เออ
ก็ปกติป่ะ
ครับ
เอ้ยปกติได้ไงโคตรแพงเลยเราก็พูดไปอย่างนี้ก็ไม่แพงแล้วที่ทำอยู่เท่าไหร่
อืม ครับ เออ
ก็แฟนพี่ก็ทำอยู่ไอ้ที่แบบใสๆอ่ะ
ครับ
ก็แสนแปดเท่ากันเลอ
อืม
เออเอ้าแล้วไปทำอะไรตอนไหนไม่รู้เลยเออก็ตัดบัตรพี่ทุกเดือนแหละไม่รู้
เออ <laughs> เออ
โอ้ใสเลย
เออ ใสเลย
<laughs> ปิ๊งเลย
ลอยเลยพี่ <chuckles>
โอ้โหอ๋อเขาก็ทำให้สิบงวดเป็นปกติแหละโอ้
อ๋อ
งวดละหมื่นแปดเหมือนกัน
เออ ไอ้ตัวเลข หมื่นแปดพัน มันมาจากตรงนี้นี่เอง
อ๋ออ๋อ
ใช่ไหมพี่ เออ
หงอยเลยนะหงอยเลยนะนั่งหงอยเลยนะซึมไปนิดนึงลืมคำถามน้องเขาไปเลยนะ
<chuckles> เออๆ เออ
เออเออเออ
เออ ๆ ๆ
เข้าใจว่ามันเป็นปัญหาเพราะฉะนั้นอื้อหือมันหยุดทำไม่ได้นี่สิ
ครับ
เนาะ
อืม ใช่
แต่ว่าในในมุมพี่เนี่ยนะครับอันนี้เป็นส่วนตัวแล้วกันเพราะว่าคำคำตอบแบบนี้มันอาจจะไม่มีผิดมีถูกเพราะว่าเนี่ย
ครับ อืมเป็นความคิดเห็นน่ะพี่
เออถ้าเป็นพี่เนี่ยเวลาพี่จะตัดสินใจของที่เราจ่ายไปแล้วบางส่วน
ครับ
แล้วมันมีอะไรต้องจ่ายต่อ
ครับ
แล้วอาจจะประเมินว่าเอ้ยไอ้ข้างหน้าเราอาจจะไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยนะซึ่งมันอาจจะมีความสูญเสียเสียหายไอ้ลักษณะนี้คล้ายๆกับพวกผ่อนคอนโดไปแล้วเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าเป็นพี่พี่จะใช้หลักการนี้คืออยากให้เรามองต้นทุนในอนาคตทั้งหมด
อืม อาใช่ๆ ๆ ครับ
แล้วก็ไม่นับเฉพาะต้นทุนที่เป็นเงินเท่านั้น
อืม
อาจจะเป็นต้นทุนค่าใช้จ่ายอื่นๆที่ตามมาด้วย
ครับ
นะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นพี่เนี่ยพี่อาจจะแบบเฮ้ยเราอาจจะยอมเสีย สองหมื่นห้าพัน นี้วางไปก่อน
ครับ
ยอมเสียเอา หกหมื่นห้าพัน มาคืน
อืม
แล้ว หกหมื่นห้าพัน ก็ระวังดีๆนะ
ครับ
อย่าถือไว้ในมือนะเอาไปเคลียร์กับบัตรเครดิตเขานะจะได้จบๆกันไป
อืม อา ครับ
นะ สองหมื่นห้าพัน เมื่อแลกกับพี่จะต้องสู้อีก เก้าหมื่น
ครับ
แล้วพี่ไม่รู้ส่งไหวหรือเปล่า
อืม
แล้วมันจะไปกระทบกับเครดิตพี่ไหม
ครับ
แล้วเดี๋ยวพี่ต้องไปยืมคนอื่นมาก่อนหรือเปล่าเพราะฉะนั้นอะไรข้างหน้าที่ไม่แน่นอนเนี่ยถ้าเป็นสไตล์ส่วนตัวเนี่ยพี่มักจะวางไว้ก่อน
ครับ
นะวางไว้ก่อน
อืม
นะเออเพราะฉะนั้นถ้าให้พี่เลือกพี่ยอมอาจจะยอมอ่ะ สองหมื่นห้าพัน
ครับ
เทียบกับต้นทุนที่ข้างหน้าอีกเยอะแยะเลยไม่นับแค่
เออ
เก้าหมื่น ด้วย
ครับ
พี่ว่ามันมีเรื่องอื่นอีกพี่กลัวที่สุดคือตัวเองแบบเฮ้ยไปแบกอะไรที่เราไม่ไหวแล้วเราต้องมาหาอะไรมาจ่ายเพราะว่าถ้าเอาโควิดเนี่ยเราอาจจะเห็นมันสามเดือนหกเดือนแต่ผลกระทบทางเศรษฐกิจเนี่ยบอกไปเลยว่าสิ้นปี
อืม ครับ อืม
มีสิ้นปีแน่ๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องดูว่าเราจะมีช่องทางกันอื่นหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจว่าคุณมีช่องทางทางอื่นหรือเปล่านะที่จะมีเงินเข้ามาแต่ถ้าจะไม่มีช่องทางรายได้หรือยังไม่เห็นอะไรชัดเจนเนี่ยอันนี้ต้องระมัดระวัง
ครับ อืม อืม
นะ
ครับ
ก็ไม่ได้แบบต้องรีบยกเลิกอะไรหรอกแต่ค่อยๆไต่ตรองดูแล้วกัน
ครับ
เนอะ
เออ
หรืออันนึงอาจจะแบบลองคุยกับหมอก่อนไหมเพราะนี่เพิ่งมาสามเดือน
อืม ครับ
หมอไม่น่าเชื่อเลยหลังจากทำมาสามเดือนแล้ว
เออ เออ
ถ้าทั้งแล้วจะผ่อนไม่ไหวอะ
เออ
ทำครึ่งเดียวก่อน
<laughs> เออ
ครึ่งบนก่อนได้ไหมครึ่งล่างคอยตามกันไปอะไรเงี้ยนะ
ครึ่งบนก่อน อืม ๆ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 
พี่ไม่รู้พี่ไม่รู้ว่าเราอาจจะเจรจางวดหรืออะไรต่างๆเป็นพิเศษเพิ่มได้หรือเปล่านะ
ครับ อืม
เออแต่อยากให้เราคิดถึงข้างหน้าดีๆ
ครับ
นะแต่ถ้าเรามีความสามารถในการเจรจาลองคุยดู
เออ น่าสนใจครับพี่
เนาะโอ้โหนี่พูดยากจริง
ใช่ๆๆ อืม
ไอ้ข้อนี้ต้องให้พี่เมียพี่มาตอบน่าจะเคลียร์กว่าไหม
<chuckles>
เพราะพี่ก็ไม่รู้ไอ้ขั้นตอนมันต้องอะไรยังไงบ้างเนาะ
เออ ครับ ๆอืม
เออโอมสิริมีความคิดเห็นอย่างไร
เท่าที่เคยเดินผ่านคลินิกเนี่ยครับพี่
โอ้โหมันใช้วิธีการเดินผ่าน
<laughs>
แม่ถ้าใกล้ชิดกว่านี้ก็ต้องไปนั่งเคยไปนั่งรออะไรเงี้ยนะไปนั่งรอแฟนทำฟันครับอะไรเงี้ยนะเออนี่ก็ใกล้ชิดที่สุดแล้วอันนี้ใกล้ชิดที่สุดเราคือเดินผ่านนะครับผม
เออ เออๆครับ ใช่ เดินผ่าน <laughs> ใช่ ก็คือ เอ่อ พอเห็นราคา แสนแปด อะ เราพอจะหลับตานึกเห็นเข้าใจกระบวนการว่า อ๋อ มันต้องมีการเก็บรายละเอียด พิมพ์ฟันเฉพาะ ทำนู่น ทำนี่ ทำนั่น มูลค่ามัน มัน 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 มันเลยแพง อะไรงี้
อ่ามันมีคอสที่ลงไปกับกับกับงานของเรา
ใช่ๆๆๆเออ
นะเออซึ่งเขาก็เลยขอหัก
อืม
จริงๆเขาฟังแล้วคุณหมอนี่เขาก็ดูมีน้ำใจแล้วนะ
ใช่ครับ ดูมีความเอื้ออาทร
เออแต่ว่าจะให้ฉันไปรับผิดชอบรายจ่ายของเธอซึ่งเธอมาทำกับฉันในเบื้องต้นแล้วเนี่ยมันก็คงไม่ใช่ที่นะ
ระดับหนึ่ง โอ้โฮ เจอแบบนี้ สิบ รายคุณหมอก็ปวดหัวเหมือนกันนะครับอืม
เออ คุณหมอก็อาจจะไม่ทำให้ใครเลยทำให้ตัวเองคนเดียว
เออ ทำตัวเอง <laughs> เออ
นะเออเออเออ
อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ๆ เออ จริง ๆ วิธีการเดิน คือตอนแรกมีคิดแวบหนึ่ง คือการเดินเข้าไปเจรจาแบบ แบบพี่หนุ่มบอกก็
อืม
ก็คิดไว้เหมือนกันนะ แต่ว่าเบื้องต้นก็ไม่ ไม่แน่ใจว่าแบบ เฮ้ย ทางคลินิกเขามีนโยบายลักษณะแบบอะไรเจรจา
เอ อ
หรืออะไรอย่างงี้มากน้อยแค่ไหน
ไม่แน่ไม่แน่นะครับเมื่อกี้ตอนที่บอกโอมบอกเคยเดินผ่าน
ใช่ ครับผม ครับ
อาจจะต้องดูหน้าข้างหน้าป้ายนิดนึงอาจจะมีเขียนเนาะ
อืม อาใช่
เออจัดฟันเอื้ออาทร
ๆ <laughs> เออๆ
เห็นไหมเออมีผ่อนแบบพิเศษ
อา
ในช่วงเวลาต่างๆไม่รู้สิพี่พี่ว่าการเจรจามันก็เป็นทางหนึ่งในการแก้ปัญหาทุกอย่างได้นะ
อะไร ครับ ๆ ใช่
แต่ถ้าเจรจาไม่ได้ก็นะอย่างที่บอกอะให้มองต้นทุนแบบต้นทุนรวม
ครับ
ไม่ใช่แค่รายจ่ายที่จะเกิดขึ้นเท่านั้นมันอาจจะมีเรื่องของโอ้โหถ้าพลาดกันขึ้นมาต้องมากู้ผ่อนกู้อะไรต่างๆรวมไปถึงเครดิตอะไรต่างๆเนาะ
อืม ครับ อืม ใช่
เออมันมันยังมีใครตอนนี้เราเดาอะไรข้างหน้าไม่ได้จริงๆนะ
โอ้โฮ ยึดยึดปัจจุบันไว้ก่อนดีกว่า มัน มันเสี่ยงทั้งนั้นเลย
เออเนาะ
ใช่ครับ
นะเออนะครับเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ครับผม เออ ครับ
เคสนี้ต้องเหมือนเดิม
อืม
คล้ายๆกับที่เคยตอบไปก่อนหน้านี้
ครับ
หลังจากเราไปเจรจาปุ๊บคุณหมอขอหัก
อืม
สองหมื่นห้าพัน แล้วก็คือเรามา
อา
หกหมื่นห้าพัน
ครับ
หยิบนิ้วขึ้นมานิ้วหนึ่งแล้วก็จีฝากไว้ก่อนเถอะ
อา <laughs>
<laughs> แล้วจะมาจัดให้เสร็จ
เออ <chuckles>
เอ อนะ เออเออ
ครับผม <chuckles>
น้องเขาไม่ใช่ดาราใช่ไหม
เอ่อ ตอนแรกส
ถ้าดารานี่พี่แนะนำให้น้องลุยไปเลยนะครับ
<chuckles> ใช่ เพราะว่าตอนแรกสันนิษฐานว่า ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ย มันเกี่ยวข้องกับการลงทุนในตัวเองด้วยหรือเปล่าอย่างเช่น
อ่า
บางคนทำธุรกิจความสวยความงามใช้หน้าตา
อ่า
ใช้รอยยิ้มอะ
อ่าหรืออาจจะเป็นพิธีกรฟรีแลนซ์อ้าว
ใช่ รู้สึกว่ามันเป็นทุนที่มันต้องลงทุนเพื่อสร้างเม็ดเงินในอนาคตอะ
เออถ้าอย่างนี้อย่าไปยั้ง อย่าไปยั้ง
เออ อะไรอย่างเงี้ยพี่
อ่า
เพราะว่าน้องก็ยังไม่ได้แบบระบุมาละเอียดนะ รู้แค่ว่าแบบเขาทำธุรกิจส่วนตัว
อืมอืมอืมถ้าแต่ถ้าว่ามันไม่เกี่ยวข้องกับสายงานหรือมันจะไปเพิ่มรายได้ให้เราอะเนาะอาจจะเบรกไว้ก่อนแล้วก็นะ
ใช่ครับอืม อืมครับ ครับ
ก็คำโบราณก็มีอะนะเสียน้อยเสียยาก
อืม ครับ
นะระวังจะเสียมากแล้วเสียง่ายๆด้วย
<chuckles> เออครับ
นะครับ
ใช่ หรือไม่อาจจะ
รายการนี้เขาโบราณจริงๆ
เจรจากับคุณหมอก็ได้นะครับว่า ไอ้ส่วนต่างเนี่ย หกหมื่นห้าพัน เนี่ย
อืม
เอาของไปแทนก่อนได้ไหมก่อน <laughs> ไม่รู้ขายอะไรนะ คุณหมอคะ เอานี่ <laughs> เออ ของในสต็อกนะ <chuckles>
นะเออไม่ มันมันเป็นเรื่องที่แก้ไขได้
อืม ครับ
นะเพราะว่าอย่าไปเสียดายกับนะอะไรที่มันอาจจะแบบหนักกว่านี้ในภายหลังนะ
ครับ ๆอืม
เออก็ฝากไว้ให้คิดนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับทั้งหมดเป็นการตัดสินใจของคุณ
อืม
นะเรื่องนี้ก็คงไม่มีผิดมีถูกหรอก
ครับผม
นะครับแต่ก็ให้แง่คิดแล้วก็มุมมองเผื่อจะเป็นอีกทางหนึ่งในการช่วยคิด
อืม ครับ
นะครับ
อา
อ่าก็เป็นคำถามการเงินที่ต้องอมยิ้มแหละ
อืม
เพราะอยู่ที่ช่องปากพอดีเลย
ใช่ <chuckles>
นะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับใครมีคำถามแบบนี้นะครับแล้วรวมไปถึงรวมไปถึงใครมีเรื่องราวดีๆ
ครับ ครับ
นะเราพลิกชีวิตได้ในทางบวกเลย
อา
นะมาโควิดมาปุ๊บโค้ชผมตกงานครับแต่ไม่น่าเชื่อผมเลยเริ่มหาช่องทางสร้างรายได้แล้วไปเจอช่องทางแล้วมันคลิกมันเปลี่ยน
ครับ
ไอ้แบบนี้เราก็เอานะ
อ้าว
นะเออนะจะได้มีกำลังใจพอฟังแล้วเอ้ยคนนี้เขารอดแบบนั้นแบบนี้ได้
ครับ
นะจะได้เป็นกำลังใจให้คนอื่นที่กำลังท้อนะครับแล้วก็สำคัญที่สุดครับถ้าเกิดคุณมีคำถามในเชิงนะปัญหาอะไรต่างๆนะอย่าคิดสั้น
อืม ครับ ครับ
นะคิดให้ไกลมองให้ยาวชีวิตเรายังไปอีกไกลนะครับ
อืม ถูกต้องครับ ครับผม
ถ้าเกิดว่าหาใครช่วยตอบไม่ได้ส่งมาที่ The Standard
ครับ
นะครับอย่างน้อยพวกเราก็ช่วยคิดเป็นแนวทางเพิ่มเติมนะครับหรืออย่างน้อยคุณก็ได้ระบายออกมาให้มีคนได้รับรู้
อืม ครับ ครับ
อย่าไปแบกไว้
เออ
นะครับ
ครับผม
แล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะครับทุกสัปดาห์อย่าลืมนะครับในทุกช่องทาง
อืม
นะครับเพจ The Standard แอปต่างๆ Apple Podcast Spotify SoundCloud Podbean
ครับผม ครับ
ตกอะไรไป
อาจุ๊
จุกได้ไหมอ่ามามามาและกระทรวงต่างๆเราจะตามทุก
กๆ อามา <laughs> เอ๊
อี พี
สาม ตอนติดเลย <laughs>
<laughs> จนจนกระทรวงอยากจะได้เราไป
ครับผม
ครับผมนะ
ได้ไปนี่ได้ไปในเชิงไหนครับพี่
ได้ไปขัง
อ๋อ
อ่าโอเคนะครับ
เออ ครับ
ก็เป็นกำลังใจทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามนะครับ
ครับ
หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาเสนอแต่ละ อี พี จะเป็นประโยชน์กับคนที่สนใจเรื่องการเงินนะครับขอให้มีชีวิตการเงินที่มีความสุขครับ
อืม ครับผม ครับ
แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ติดตามทุกรายการของ The Standard Podcast ทาง Spotify, YouTube และทุกที่ที่คุณฟัง podcast ได้แล้ววันนี้ The Standard Podcast. Eye opening for your ears.